ครูนุไอปิดไมค์อยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณชาพูดไปประมาณ5 นาทีได้ละ ขออนุญาต
คุณด้วยตื่นเต้นแน่นอน
ใช่แล้วค่ะคุณเอกโอเคนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะขอโทษด้วยนะคะเรียนคณะผู้บริหารนะคะครูนักเล่านะคะและก็ครูผู้ร่วมรับฟัง ทุกท่านนะคะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนแห่งชีวิตนะคะของคุณครูนาเดียนะคะครูนุไอทิสาจารย์นะคะ ห้องเรียนในวันนี้นะคะคุณครูเลือกจาก ห้องเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะในรายวิชาอิสลามศึกษาเนาะจากที่สอนมานะคะ สืบเนื่องจากศาสนาเนี่ยเป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะของมุสลิมทุกคนนะคะคนที่นับถือศาสนาอิสลามเราจะเรียกว่ามุสลิมนะคะโดยใช้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริงนะคะเราเรียนทฤษฎีถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะครูวาสนานะคะห้องเรียนนี้นะคะ ครูนาเดียเลือกนะคะเกี่ยวกับการ จัดการยานาซะห์นะคะยานาซะห์แปลให้ฟังนิดนึงนะคะก็คือการจัดการศพแต่พูดคำว่าศพเดี๋ยวครูเอกกลัวนะคะ <laughs> คราวก่อนตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครูเอกบอกว่าครูนาเดียแต่งคอสตูมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูเอกเอาตามนี้ก่อนนะคะโอเค ก็จะมีในส่วน part ของการจัดการยานาซะห์นะคะอันนี้คืออันหลักนะคะที่จะพูดนะคะแล้วก็จะมีการให้ดูในส่วนของการละหมาดนะคะการจัดการเรียนการสอนนะคะในยุคโควิดนะคะในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ การอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะคะในเทศกาลต่างๆนะคะในวันสำคัญต่างๆและก็การตอบปัญหาศาสนานะคะสไลด์ต่อไปนะคะครูวาสนาโอเค นี่ภาพตัวอย่างนะคะทฤษฎีสู่ความจำเป็นในชีวิตจริงนะคะสู่การปฏิบัติจริงๆนี่คือวิธีการจัดการยานาซะห์นะคะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะในระดับชั้นม.3 เนี่ยอันนี้เป็นรูปแบบตอนที่เราจัด onsite นะคะ ในตอน onsite เนี่ยก็คือเด็กจะมาที่โรงเรียนใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะ สอนโดยการใช้บทบาทสมมุติเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการจัดการยานาซะห์ขั้นตอนก็คือมีอยู่4ขั้นตอนเริ่มด้วยการอาบน้ำนะคะการอาบน้ำศพนะคะการห่อศพนะคะการ ละหมาดและก็การฝังนะคะภาพที่เราเห็นตรงนี้นะคะเป็นการอาบน้ำศพนะคะจริงๆก็อยาก อาบน้ำกันจริงๆนะคะแต่ว่าด้วยบริบท ของ สถานที่นะคะในบางพื้นที่ที่ครูนาเดียไปดูวิธีการที่เขาสอนนักเรียนมานะคะเขาจะให้นักเรียนเนี่ย คนหนึ่งนะคะ ก็คือ แต่งชุดสำหรับอาบน้ำนะคะแล้วก็สาธิตการอาบน้ำนะคะแต่ของเราใช้ประมาณว่าแหลบแห้งนะคะก็คือใช้น้ำจริงๆแต่ไม่ได้อาบบุคคลจริงๆนะคะที่นอนอยู่ไม่ใช่ศพนะคะเป็นนักเรียนจริงๆนะคะตรงนี้นักเรียนก็จะสนุกสนานที่ว่าเขาจะแย่งกันเป็นศพเพราะว่าฉันไม่ต้องทำอะไรฉันนอนเฉยๆให้เพื่อนจัดการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการอาบน้ำศพนะคะการอาบน้ำศพเราจะสอนวิธีการอาบน้ำที่ถูกต้องและก็ส่วนผสมของน้ำอย่างเช่นน้ำใบพุทราน้ำการบูนนะคะและก็น้ำธรรมดา นะคะในกรณีที่หาได้นะคะแต่ว่าในกรณีที่หาไม่ได้ก็อาจจะ ใช้เครื่องหอมชิ้นอื่นๆนะคะมันก็จะมีผลประโยชน์ในการทำให้ศพเนี่ยดับกลิ่นและก็กระชับผิวศพเพราะว่าในอิสลามการจัดการศพเนี่ยต้องให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะคะเราจะไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนตรงนี้นะคะคุณอาเดียก็ได้แลกเปลี่ยนกับนักเรียนนักเรียนบอกว่าในชุมชนของหนู คนเฒ่าคนแก่เวลามีคนเสียชีวิตนี่คือสถานการณ์จริงนะคะเหตุการณ์จริงไม่มีตัวแสดง สำรองนะคะเขาเรียกว่าอะไร สตันแมนหรืออะไรพวกนี้ไม่มีนะคะก็ คนเฒ่าคนแก่เด็กเล่าให้ฟังว่าเขาก็จะเรียกพวกหนูเนี่ยไปช่วยไปดูและก็ไปทำซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่ารุ่นหนึ่งเสียชีวิตไปรุ่นใหม่ก็ต้องมาแทนที่นะคะนี่คือสิ่งที่ต้องใช้จริงๆนะคะโอเคค่ะคุณวาสนา สไลด์ต่อไปนี่เป็นการ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เป็นการห่อศพนะคะยืนยันค่ะคนที่นอนไม่ใช่ศพค่ะแต่เป็นนักเรียนที่อาสาสมัครนะคะอาสาสมัครตรงนี้จะเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเพราะว่าเด็กเขาจะแย่งกันเป็นศพนะคะเราจะ สอนวิธีอาบน้ำเสร็จแล้วก็ห่อศพนะคะขั้นตอนของผู้หญิงกับผู้ชายจะต่างกันตรงที่ผ้าห่อศพนะคะจำนวนของผ้า3ชิ้น5ชิ้นนะคะแล้วแต่อันนี้สำหรับบุคคลทั่วไปแต่มันจะมีกรณีที่ว่า ยากจนอันนี้เขาจะมีข้อยกเว้นอีกแบบหนึ่งนะคะสไลด์ต่อไปค่ะคุณวาสนา นี่ห่อศพพอจริงๆนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะนักเรียนยังหายใจอยู่นะคะเราจะเว้นในส่วนของ ช่องสำหรับหายใจนะคะอันนี้มีคนอยู่ข้างในจริงๆนะคะนี่คือการห่อศพนะคะของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะเอา อีกภาพต่อไปค่ะคุณวาสนา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะยานาซะห์กับศพคือสิ่งเดียวกันนะคะอันนี้คือการละหมาดนะคะการละหมาดจะสาธิตการละหมาดที่เป็นรูปแบบการละหมาดจริงๆซึ่งจะมีความแตกต่างจากการละหมาด5เวลานะคะเพราะว่าการละหมาด5เวลานะคะเราก็จะมีการก้มการเงยการก้มกราบนะคะแต่การละหมาดศพเนี่ย ถ้านักเรียนไม่รู้ตรงนี้ก็คืออาจจะเข้าใจผิดว่าต้องละหมาดเหมือนกันนะคะเราจะมีการยืนอย่างเดียวค่ะ และมีคำอ่านนะคะแต่ละเขาเรียกว่าตักบิรอะยกมือนะคะสี่ตักบิรเนี่ยจะมีคำอ่านที่แตกต่างกันและแน่นอนว่าการอ่านตรงนั้นจะต้องเป็นภาษาอาหรับ ซึ่งตรงนี้เราต้องฝึกฝนนะคะในส่วนที่นักเรียนที่มีความชำนาญนิดนึงนะคะมีพื้นฐานของการอ่าน หนังสืออาหรับหรือที่เราว่าหนังสือแขกนะคะได้เขาก็จะมาเป็นในส่วนของอิหม่ามตรงนี้นะคะนี่คือความสมัครใจของนักเรียนนะคะส่วนใครที่อาจจะไม่ถนัดหน่อยเขาก็จะเป็นมะมุม สังเกตไหมคะตรงนี้ จะมีผู้หญิงละหมาดด้วยนะคะ ถามว่าจริงๆเรารู้ไหมว่าการละหมาดศพเนี่ยผู้หญิงอย่างเรานะคะ ครูหญิงครูเจอับซอนะคะ ก็สามารถละหมาดศพได้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าบ้านเราผู้ชายครองมัสยิดถูกไหม เราไปคนเสียชีวิตคนหนึ่งเขาก็เต็มมัสยิดกันหมดแล้วนะคะที่จริงผู้หญิงก็สามารถละหมาดศพได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าวันไหนมัสยิดว่างๆเราก็ไปต่อหลังนะคะละหมาดได้นะคะ อันนี้ในส่วนของ การจัดการศพนะคะนี่คือรูปแบบของ การเรียนออนไซต์นะคะแต่ถ้าเป็นการออนไลน์เนี่ย ครูวาสนาขออนุญาตข้ามไป สไลด์ที่เป็น โอเคค่ะนี่ก็คือรูปแบบออนไลน์นะคะในหัวข้อเดียวกันเราก็ต้องปรับเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่งนะคะด้วยสถานการณ์นักเรียนไม่สามารถรวมกลุ่มได้นะคะก็จะเป็นรูปแบบของการนำเสนอการดู คลิปนะคะการจัดการศพนะคะมันก็จะมีอยู่ตาม YouTube หรือว่า สื่อต่างๆให้เห็นนะคะตรงนี้เราก็ต้องเอามาฉายให้ดูแต่พยายามกระตุ้นนักเรียนว่า ถ้ามีคน เสียชีวิตในหมู่บ้านนะคะหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงให้เราไปดูนะคะขั้นตอนของการจัดการผู้หญิงก็ดูในส่วนของ ยานาซะห์ที่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ดูในส่วนของผู้ชายเพราะมันจะมีข้อจำกัดตรงนี้นะคะเราในฐานะของคนนอกนะคะที่ไม่ใช่ครอบครัวของเขานะคะอันนี้จะเป็น รูปแบบออนไลน์นะคะที่ใช้สอนนะคะ ก็ ย้อนไปภาพของการละหมาดนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะคือการละหมาดจริงๆนะคะส่วนการ วิธีการสอนหรือสาธิตการละหมาดจะเป็นรูปแบบในห้องเรียนนะคะก็จะคล้ายๆกับการละหมาดศพแต่นี่คือเป็นการละหมาด5เวลานะคะซึ่งจะมีการก้มการเงยปกติถ้าคนที่เป็นมุสลิม นะคะเขาจะทราบดีว่าละหมาดไหนอันนี้นักเรียนสามารถปฏิบัติได้จริงนะคะต้องปฏิบัติให้ได้ 100% ในฐานะของการเป็นมุสลิมอันนี้แอบถ่ายนะคะแอบถ่ายนักเรียนตอนจัดโครงการอบรมจริยธรรมค่ะครูดนตเล็บไม่ทราบว่ามีครูดนตเล็บ ต่อหลังอยู่ด้วยไหมคะนักเรียนสามารถเป็นผู้นำนะคะผู้นำก็คือโต๊ะอิหม่ามนะคะการเป็นโต๊ะอิหม่ามไม่จำเป็นต้องเป็นโดยตำแหน่งแต่เป็นโดยการ เป็นผู้นำในการละหมาดก็ได้นะคะอันนี้คือ นักเรียนตัวแทนคนหนึ่งใครที่อ่านได้คล่องหน่อยเขาก็จะอาสาเป็นโต๊ะอิหม่ามของเขานะคะคนข้างหน้าสุดก็คือโต๊ะอิหม่ามนะคะโอเค ต่อไปนะคะจะเป็นการ อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในงานต่างๆนะคะก็นี่คือการนำนักเรียนสู่ สังคมนะคะก็คือเราสอนในเรื่องของอัลกุรอานนะคะแล้วก็ต่อยอดไปสู่การ แข่งขันหรือในส่วนของการ ขึ้นเวทีต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นงาน พิมานนะคะ Open House นะคะที่ผ่านมาเนาะก็สนุกสนานเหมือนกันในการจัดหาพื้นที่จากมัสยิดมัมบังเกิดปัญหาแล้วมาใช้ ห้องสีพิมานนะคะอันนี้ใครสามารถ โหลดนะคะแล้วก็ไปร่วมรับชมได้นะคะเป็นนักเรียนของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการอ่านอัลกุรอานนะคะครูนาเดียยอมรับว่าต้องมีพื้นฐานมาจากครอบครัว นะคะเพราะว่าการอ่านกุรอานต้องเริ่มอ่านตั้งแต่ยังเด็กจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถอ่านได้ถูกต้องตามหลักการอ่านได้จริงๆคือไม่ใช่อ่านผ่านๆนะคะอ่านผ่านๆก็อีกระดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นการเรียนรู้แต่ในส่วนของสองภาพเมื่อกี้ค่ะ จะเป็นงาน วันครูและก็งาน Open House นี่คือระดับที่ อ่านได้ถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นการส่งเสริมนักเรียนนะคะในความสามารถที่เขามีนะคะเราก็ แค่แนะนำนิดๆหน่อยๆนะคะว่าเอาประมาณนี้คุยกับเขานะคะว่าประมาณนี้ได้ไหมกับเวลา5นาที10นาทีในการอัดได้ไหมอ่ะขึ้นต้นยังไงจบด้วยยังไงนะคะอยากให้เข้าไปดูนะคะให้สแกนแล้วก็ <laughs> เข้าไปฟังนะคะครูวาดฟังครูวาดรู้สึกขนลุกยังไงก็อยากให้คนอื่นไปขนลุกตามนะคะครูเอกอันนี้ไม่ใช่ผีนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกในการที่เราฟังนักเรียนอ่านเนาะ โอเคค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันตอบปัญหาอิสลามนะคะคือเรายอมรับก็จริงว่าเราเป็นโรงเรียนสามัญนะคะหลายๆคนหรือว่าคนภายนอกอาจจะมองว่า โรงเรียนเราเนี่ย ไม่ได้เก่งศาสนาอันนี้ไม่จริงนะคะเด็กบางส่วนนะคะการที่เราสอนเขาไปหรือว่า ความรู้ที่เขามีเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกับโรงเรียนที่เป็นเอกชน สอนศาสนาอิสลาม 100% ได้เลยค่ะ อันนี้คู่แข่งทั้งหมดเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามหมดเลยยกเว้นพิมานพิทยาสรรค์ค่ะแต่ครูนาเดียก็อยากส่งไปเพราะว่าเห็นว่านักเรียนเราก็มีความสามารถจริงๆนะคะโอเคถึงจะไม่ได้ติด1ใน3แต่40โรงเราได้อยู่ประมาณลำดับ10กว่าๆก็ถือว่าโอเคนะคะเป็นรูปแบบคาหุตนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะมอ.ปัตตานีในงานวิชาการ ของปีที่ผ่านมานะคะนี่คือตัวอย่างนะคะการเรียนนะคะห้องเรียนแห่งชีวิตจากทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริงค่ะของคุณนาเดียขอบคุณค่ะ มือให้ตัวเอง
สำหรับคุณนาเดียมีใครจะสอบถามไหมครับ เผื่อว่าใครเดี๋ยวทิ้งไว้2คนเดี๋ยวใครลืมคำถาม <laughs> ใครนึกออกก็จะได้ถามเลยหรือว่า
ขออนุญาตถามค่ะ
สนใจอะไรตรงไหน คุณต้องพรเชิญครับ
คุณอันตร ค่ะคืออยากมีความรู้เพิ่มพอดีว่าเรื่องของใบพุทรานี้ช่วยในเรื่องของอะไรคะในพิธีการอาบน้ำศพจะได้เป็นกิจความรู้นะคะ
ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวค่ะและก็ดับ ค่ะดับกลิ่นจากศพค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครูตวงพรค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการบูนค่ะการบูนเราจะผสมน้ำเช่นเดียวกับใบพุทราใบพุทราแนะนำว่าให้ปั่นนะคะให้ปั่นแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ก็ได้ กว่านะคะนักเรียนยังไม่ทราบเลยว่าใบพุทราหน้าตาเป็นยังไง รู้จักแต่พุทราจีนแต่ว่าไม่รู้จักใบของมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ชาวบ้านค่ะคุณตวงค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เย็นนี้ครูตวงพรไปหาใบพุทราหลาว
อันนี้ขอชื่นชมนะครับ
<laughs> กระชับผิว
อันนี้ขอชื่นชมครูนาเดียตรงที่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ถึ งจะรู้เรื่องของ คุณภาพของเด็กเราว่าจะสู้เขาไม่ได้แต่ก็พยายามส่ง อันนี้สำคัญครับ เพราะว่าเด็กจะได้ประสบการณ์ชีวิตที่สุดครับ
ใช่ค่ะครูเอก
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณคุณนาเดียมากครับกับห้องเรียนแห่งชีวิตต่อไปครับ <coughs> เชิญพบกับครูนินะครับ